จัดท่านั่งของเราให้สบาย พื้นก็ดี นั่งเก้าอี้ก็ดี ในเบื้องต้น อธิษฐานก่อนนั่งสมาธิ ให้ว่าตาม ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ระลึกถึง
ระลึกถึง
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
จงมาดลบันดาล
จงมาดลบันดาล
ให้ใจของข้าพเจ้า
ให้ใจของข้าพเจ้า
จงรวมลงเป็นสมาธิ
จงรวมลงเป็นสมาธิ
พุทโธธัมโมสังโฆ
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 พุทโธพุทโธพุทโธ
พุทโธพุทโธพุทโธ
หลับตา มือขวาหงายทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง ใครที่เคยปฏิบัติมา ในหลักสูตรต่างๆของหลวงพ่อ ก็คงจะ สามารถที่จะทำได้ไม่ยาก บางคนไม่เคยทำไม่เคยปฏิบัติแต่ว่ามาบวชชี ก็อาจจะมี มากับครอบครัวมากับญาติพี่น้อง ก็ขออนุญาตแนะนำการนั่งสมาธิเบื้องต้น เวลาเราหลับตา มันไม่เห็นอะไรถ้าพิจารณาดีๆมันก็มืดไปหมด จะมองเป็นสีดำสีเขียว หลวงพ่อนั้นก็เลยบอกว่าให้เรากำหนดความรู้สึก ไม่ต้องไปกำหนดที่ไหนกำหนดไว้ที่กายของเรานี่แหละ ส่วนไหนในร่างกายที่มันเป็นส่วนสำคัญ กำหนดความรู้สึกแล้วความรู้สึกมันเกิด ขึ้นมาก็ใช้ตรงนั้น ตอนให้กำหนดไว้3ที่หน้าผาก หัวใจแล้วก็ที่สะดือ หลวงพ่อเรียกตรงนั้นว่าฐานที่ตั้งของจิต จริงก็คือการกำหนดความรู้สึกไว้ที่ร่างกายของเรานั่นแหละ ถ้าเราหลับตาแล้วเราไม่กำหนดความรู้สึกใจของเรามันจะล่องลอยไป คิดอยากกลับบ้านมันก็กลับ คิดไปถึง ครอบครัว คนที่เรารักมันก็ไป แทนที่มันจะสงบมันไม่สงบเป็นการนั่งคิด เพราะฉะนั้นหลวงพ่อท่านก็เลยให้เรากำหนดฐานที่ตั้งของจิต ก็คือกำหนดความรู้สึกไว้ที่ร่างกายเราเอง สมมติเราจะกำหนดไว้ที่หน้าผาก เราก็ กำหนดความรู้สึกไว้ หน้าผากก็จะ เกิดขึ้นมาแม้แต่เราหลับตาเราก็รู้หน้าผากของเราอยู่ไหน หัวใจของเราอยู่ไหนสะดือของเราอยู่ไหน รู้สึกได้หัวใจก็รู้สึกเพราะว่าคนเราหายใจเข้าออก มันหัวใจมันก็เต้น สะดือก็รู้สึกเพราะว่าอยู่ตรงท้องเวลาเราหายใจมันก็มีการยุบพองของท้อง ก็เลือกเอาตรงนั้นแหละเป็นฐานที่ตั้งของใจ หรือว่าของจิตเนี่ยเรียกว่าฐานที่ตั้งของจิต จิตก็ไม่ไปไหนแล้วเพราะว่ามีที่ตั้ง อยู่ที่ร่างกายเราเอง เพียงเท่านั้นก็ยังไม่พอ ท่านก็เลยให้เราอาศัยคำบริกรรมด้วยคำบริกรรมก็คือการนึกคิด แต่ว่าอยู่ในใจมาเป็นพันเป็นหมื่นคนในที่เนี่ย ถ้าเรานึกในใจก็ไม่มีใครได้ยิน มีแต่ตัวเราได้ยิน แต่ถ้าเปล่งเสียงออกมา ได้ยินกันหมด แม้แต่นั่งเงียบๆมีคนคุยกันก็ได้ยินละ ไม่ได้เรียกว่าบริกรรม บริกรรมก็คือ การนึกคิดในใจ ซ้ำไปซ้ำมา หลวงพ่อท่านก็ให้ใช้คำว่าพุทโธ และพุทโธหรือว่าคำบริกรรมอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่ฐานที่ตั้งของจิตนี่แหละเรากำหนดไว้ที่ไหนก็นึกพุทโธตรงนั้น เอาความรู้ของเรา คำบริกรรมของเราการนึกคิดของเราตั้งไว้ที่ฐานที่ตั้ง ทีนี้พอเราคิดเรื่องอื่นเราก็ให้ดึงกลับมาที่คำบริกรรม บางทีคนปฏิบัติใหม่ๆก็พลั้งเผลอไปคิดอย่างอื่น ก็เป็นธรรมดา เหมือนจิตที่ไม่เคยฝึกมาก็เหมือนเด็กอ่อน คำบริกรรมก็เหมือนพี่เลี้ยง ให้เด็กอ่อนคลานไปนู่นไปนี่ไม่ได้บางที ตก บางทีเจอ ที่สูงสูงตกลงไป อันตราย ก็เลยต้องมีพี่เลี้ยงคอยประคับประคอง จิตของผู้ที่ฝึกใหม่ก็เหมือนกันก็ต้องอาศัยคำบริกรรมประคับประคองจิตของเรา แต่พอทำไปเรื่อยๆปฏิบัติไปนานเข้านานเข้าจิตที่เป็นเด็กมันจะไม่ใช่เด็กละ จะค่อยๆเติบใหญ่ขึ้นมากลายเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องอาศัยพี่เลี้ยงแล้ว เดินเองได้แล้ว เหมือนคนที่ทำสมาธิจนจิตสงบก็ไม่ได้อาศัยคำบริกรรมแล้ว เพราะว่าจิตกับคำบริกรรมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็สอน พวกเรามาอย่างนี้เราก็ปฏิบัติตาม ใครไม่รู้เราก็แนะนำวิธีการทำสมาธิอย่างนี้ เป็นวิธีการที่ง่าย ที่หลวงพ่อได้ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติมา กับหลวงปู่มั่นหลวงปู่กงมา แล้วก็มาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ตกทอดมาที่พวกเรา อันนี้คือการ ปฏิบัติสมาธิ ในเบื้องต้น ให้เราทำเช่นนี้ เวลาเรานั่ง ไปสักระยะแล้วก็ถามลงไปในใจว่าใครคือผู้รู้แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจคำถามนั้นสิ่งที่สนใจก็คือฐานที่ตั้งของจิตเรากับคำบริกรรม คอยประคับประคองจิตของเรา เวลามันพลั้งเผลอไปคิดเรื่องอื่นเราก็รู้ รู้ก็ดึงกลับมา อาศัยคำบริกรรมดึงกลับมาแล้วก็ไปตั้งจิตที่ฐาน ที่ตั้ง ก็ไม่ใช่ที่ไหน ที่กายของเราเองกายกับใจก็สัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นให้พวกเราทุกคนตั้งใจ ทำสมาธิ พูดถึงเรื่องของการแผ่เมตตา บุญนี้ก็เหมือนกับ เปรียบเทียบเหมือนกับอาหารเลิศรสนั่นแหละ เราก็เหมือนกับ กุ๊กเหมือนกับพ่อครัวแม่ครัวที่เราทำอาหารอย่างดีเลย ดีที่สุดละ วัตถุดิบก็ดีที่สุด เวลาเราทำอยู่ในครัว บางคนก็ทำแล้วก็ ทานอยู่คนเดียวไอ้สิ่งที่เราทำมันก็ อิ่มมันก็อร่อยแค่คนเดียว แต่วันดีคืนดีเราเปิดครัวของเรา เอาอาหารที่เราทำ ไปเผื่อแผ่ให้กับคนอื่น เราก็อิ่ม คนอื่นก็อิ่มก็อร่อย ในอาหารที่เราทำเหมือนกัน การแผ่ส่วนบุญ การแผ่เมตตาการอุทิศส่วนบุญก็เช่นเดียวกัน คือต้องทำบุญให้เกิดขึ้นกับตัวเราก่อน แล้วก็แผ่บุญ หรือว่าแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายเราก็นึกเอา ผู้มีพระคุณของเรา มีบิดามารดาครูบาอาจารย์ บุคคลอันเป็นที่รัก เจ้ากรรมนายเวรเทพเทวดาทั้งหลายนึกได้หมดเพราะว่าเรามีบุญที่เราตั้งใจทำเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วเราก็แผ่ส่วนบุญนั้นไป ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ท่านแผ่เมตตาพร้อมกัน สัพเพ สัตตาสัทธาโหนตุ อาเว ราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด ปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิดสาธุพร้อมกันสามครั้งสาธุ สาธุ สาธุ อนุโม ทา มิ เที่ยงคืนพอดี